สวัสดีครับนักศึกษาสำหรับแนวทางการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นระบบการศึกษาทางไกล ซึ่งมุ่งเน้นการศึกษาออนไลน์สมบูรณ์แบบ โดยมีการจัดการศึกษาด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีการสื่อสารผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งระบบการศึกษานักศึกษาสามารถค้นคว้าศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ภายใต้การให้คำแนะนำปรึกษาอย่างเป็นระบบ จากคณาจารย์ ซึ่งอาจจะมีการนัดหมายให้คำปรึกษาตามช่วงเวลาที่เหมาะสม สำหรับในสื่อการเรียนการสอนนั้น ในส่วนระดับบัณฑิตศึกษาจำแนกเป็นในส่วนของระดับปริญญาเอก จะมีแนวทางในการศึกษาที่มีการใช้เอกสารการศึกษาประจำชุดวิชา เพื่อให้นักศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิต ได้ดำเนินกิจกรรมการศึกษา ตามการศึกษาตามแนวทาง การศึกษาในแต่ละชุดวิชาตามระยะเวลาที่มีการกำหนดไว้ นอกจากนี้แล้วยังมีประมวลรายชื่อเอกสารคัดสรรซึ่งก็จะเป็นประมวลรายชื่อบทความและเอกสารหนังสือตำราต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยได้มีการคัดสรรให้นักศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิตได้ใช้ในการศึกษา ในระดับปริญญาโทและระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต ก็จะมีเนื้อหาในส่วนของประมวลสาระชุดวิชา ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาใน 15 หน่วยการสอนด้วยกัน แต่ละหน่วยการสอนเองก็จะมีเนื้อหาสาระซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ของแต่ละชุดวิชาโดยใช้ระยะเวลาในการศึกษาประมาณ 6-18 ชั่วโมง นอกจากนี้แล้วนอกเหนือจากเอกสารหลักซึ่งเป็นประมวลสาระชุดวิชาแล้ว ก็ยังมีแนวการศึกษาซึ่งเป็นเอกสารนำทางในการศึกษาก็จะประกอบไปด้วยส่วนแนะนำส่วนที่อธิบายขอบข่ายของเนื้อหา วัตถุประสงค์และก็วิธีการในการศึกษาชุดวิชานั้นๆ นอกเหนือจากนี้แล้วก็จะมีแผนกิจกรรมประจำชุดวิชา ซึ่งเป็นเอกสารที่เป็นคู่มือแนะนำการประกอบการศึกษาในแต่ละชุดวิชา โดยนักศึกษาเองก็จะได้รับแผนกิจกรรมในการศึกษาก่อนที่จะศึกษาในแต่ละภาคการศึกษานั่นเอง นอกจากนี้แล้วในบางชุดวิชาเองก็อาจจะมีการจัดให้มีหนังสือทดแทน หรือมีหนังสือเพิ่มเติมตำราเพิ่มเติมเพื่อให้นักศึกษาได้ค้นคว้าประกอบการศึกษาในแต่ละชุดวิชาต่อไป ในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ในระดับบัณฑิตศึกษานั้น ก็จะมีกิจกรรมในหลากหลายกิจกรรมด้วยกัน ซึ่งกิจกรรมโดยส่วนใหญ่ก็ดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการปฐมนิเทศเชิงปฏิบัติการนักศึกษาใหม่ ซึ่งนักศึกษาทุกคนควรได้รับการปฐมนิเทศและเข้าร่วมการปฐมนิเทศ ไม่ว่าจะเป็นการปฐมนิเทศจากทางสำนักบัณฑิตศึกษาเอง หรือการปฐมนิเทศจากทางสาขาวิชาต่างๆ นอกจากนี้แล้วกิจกรรมที่นักศึกษาจำเป็นที่จะต้องเข้าร่วม ก็คือการสัมมนาเสริมสัมมนาเข้มประจำชุดวิชา ในการจัดสัมมนาเสริมประจำชุดวิชานั้น ในทุกชุดวิชาก็จะมีการจัดสัมมนาเสริม ซึ่งเป็นกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams และก็จะมีการ เรียนผ่านระบบออนไลน์ หรือที่เรียกว่าการศึกษาผ่านระบบ e-learning ของมหาวิทยาลัย ซึ่งนักศึกษาสามารถเข้าสู่ระบบ e-learning ของมหาวิทยาลัยได้ จากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยและคลิกต่อที่ e-learning นอกจากนี้แล้วนอกจากการสัมมนาเสริมในแต่ละชุดวิชาแล้วในบางชุดวิชาก็จะมีการจัดการสัมมนาเข้ม ซึ่งก็จะเป็นการฝึกในบางชุดวิชาที่ต้องอาศัยการฝึกทักษะ หรือการเพิ่มเติมประสบการณ์ หรือต้องการพัฒนาทักษะใดทักษะหนึ่งเป็นการเฉพาะเพิ่มเติมจากการสัมมนาเสริมนั่นเอง ในส่วนกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ที่นอกเหนือจากการสัมมนาเสริมสัมมนาเข้ม และมีลักษณะเป็นกิจกรรมภาคบังคับ ที่นักศึกษาทุกคนจะต้องเข้าร่วมกิจกรรม ก็คือกิจกรรมที่กำหนดให้นักศึกษาในระดับปริญญาเอก จะต้องมีการทำดุษฎีนิพนธ์และในระดับปริญญาโท จะต้องมีการทำวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาค้นคว้าอิสระ นอกจากนี้แล้วก่อนการสำเร็จการศึกษา นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาทุกคน ก็จะต้องเข้ารับการอบรมเสริมประสบการณ์ ดุษฎีบัณฑิต ในระดับปริญญาเอก และมหาบัณฑิตในระดับปริญญาโท รวมไปถึงในระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตด้วยสำหรับช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับทางสำนักบัณฑิตศึกษา ก็เข้าช่องทางผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย www.stou.ac.th คลิกต่อที่สำนักบัณฑิตศึกษา ซึ่งก็จะมีข้อมูลต่างๆ ให้นักศึกษาได้ศึกษาและก็เรียนรู้ในหลากหลายประเด็นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน การสัมมนาเสริม การลงทะเบียน หรือข้อมูลหลักสูตรต่างๆ ที่นักศึกษาจำเป็นที่จะต้องใช้ประกอบการศึกษาตลอดระยะเวลาการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัย ขอต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับเข้าสู่การศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนครับ สวัสดีครับ